ฮัลโหลเธอกลับมาบ้านจ้า วันนี้ก็ไปทำงานมาเธอกลับมาปั๊บก็นี่เลยค่ะสปาเกตตี้คาโบนาร่าเลยเธอ ฉันหิวมาก แล้วก็นี่ค่ะสปาเกตตี้ซีฟู้ดเธอ นี่จ้าเธอนี่คาโบนาร่าเธอ ต้องของร้านปันปันนะเธอ อร่อยมากเธอนี่ ฉันบอกเลยฉันกินร้านนี้ประจำเธอแต่หัวฉันเปียกมาก ฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จเธอดูสิ <laughs> เธอหัวฉันเปียกมากดูสิหัวฉันกลายเป็นเส้นสปาเกตตี้ไปแล้ว แต่ว่าเธอมันอร่อยมากอะเธอ ดูสิ อร่อยชื่นใจโดยเฉพาะใส่พริกนะจ๊ะเธอใส่พริกที่แบบว่าเป็นพริกแบบว่าสูตรของฉันเองจ้ะร้านปันปันเขารู้จ้า นี่เป็นสูตรพริกนะจ๊ะเธอ นี่พริกผัดน้ำมันป้าตือจ้ะเธอไปเธอไปสั่งกินเลยนะ แต่เธอมันอร่อยมากอะเธอ แต่เธอฉันอายผมมากวันนี้ <laughs> เธอดูสิ นี่แต่นี่คือสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะจ๊ะเธอ นี่บอกก่อน อร่อยมากเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นของโปรดฉันสองอันนี้คือเส้นแบบเส้นโปรดฉันเลยจ้ะของร้านปันปันเธอ เขาผัดใส่กุ้ง แล้วเขาผัดใส่แบบว่าหอยนะเธอ แล้วก็แบบว่าอร่อยมากเธอ โดยเฉพาะแบบเธอคาโบนาร่าเขาใส่เบคอนด้วยอะเธอ อร่อยจริง แล้วก็ซีฟู้ดเขาก็แบบใส่พริกด้วยอะเธอ มันคือแบบเผ็ดอร่อยกำลังดีชื่นใจมากเธอ อ่ะพูดได้เลยวันนี้ฉันชื่นใจมากกับการกลับมา แล้วได้กินอาหารอร่อยจ้ะเธอ แล้วเจอกันจ้ะบาย